สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาใช้สูตรนะครับผม เกมนี้ครับ เทพลาภนะครับ อัตราชนะ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เกมนี้นะครับที่ผมโชว์ไว้ ทางด้านขวานี้นะครับ กดเล่นไปเลยครับ เริ่มต้นด้วยเบ็ดสี่สิบบาทก่อนนะครับ เกมนี้มันสามารถซื้อ free spin ได้นะครับผม กดดูสักห้าร้อยบาทนะครับ ถ้าไม่มาเราก็ซื้อ free spin ไปเลยครับ เออ มาอยู่นะครับ เห็นไหม ไม่ต้องซื้อ free spin ก็ได้นะครับ ลองกดสตาร์ทไปเลยครับผม เฮ้ย เท่าไหร่วะ พันกว่าบาทนะครับผม ไปครับ ต่อครับ ประทัด สวยครับ เคมา โอเค จี ลงมาอีกตัวครับ โอ้ สวยนะเนี่ย โอเคครับผม ต่อครับ สามพันครับผม ไปครับ สุดแม่นจริงไหมครับ ลองไปใช้ดูนะครับผม แจกฟรีครับผม เคลงมา โอเค ต่อครับ โอ้ อยากได้ปลามากเลย โอเคครับผม สุดแม่นจริงไหมนะครับผม ถ้าสนใจกดคำว่าสนใจใต้โพสต์นะครับ